โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวานะคะ วันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้นั่นเองค่ะ ตอนนี้ความรู้เยอะแยะมากมายที่เผยแพร่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุที่จะทำให้เราสุขภาพดี หรือว่าเจ็บป่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มโรคที่ไม่ติดต่อแต่เป็นโรคเรื้อรังเนี่ยมาจากเรื่องของปัญหาที่ลำไส้ท่านเอ่อเป็นหลักเลย ถ้าเรามีจุลินทรีย์ที่ดีอยู่ในลำไส้ในปริมาณที่เพียงพอ ก็จะทำให้สามารถมีสุขภาพดีได้ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีจุลินทรีย์ที่ไม่ดี แล้วมันก็จะอาจจะเกิดผลทำให้เกิดเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆได้เหมือนกันนะคะ ก็เลยมีความรู้พยายามแสวงหาความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการปรับอาหาร โดยเฉพาะอาหารในกลุ่ม พรีไบโอติก โปรไบโอติก หรือแม้แต่ตอนนี้ก็มีกระแสเรื่องของ โพสไบโอติก ด้วยเหมือนกัน วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันค่ะว่าความเข้าใจที่กำลังเข้าใจกันอยู่ในปัจจุบันนี้ถูกต้องมากน้อยขนาดไหน จริงๆเราควรจะมีกรอบความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการปรับสมดุลในลำไส้ของเราอย่างไรถึงจะถูกต้องเหมาะสมกับแต่ละคนด้วย วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากอาจารย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคมจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กฤษพงษ์พิรุณมาให้ความรู้กับเราค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ จริงๆอาจารย์หมอกฤษเนี่ยมีความรู้หลากหลายนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาขอความรู้อาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของอาหารที่เกี่ยวข้องกับจุลินทรีย์นะคะอาจารย์ ก่อนอื่นเลยเราอยากให้อาจารย์ให้ความรู้เบื้องต้น พรีไบโอติก โปรไบโอติก โพสไบโอติก ต่างกันยังไงคะอาจารย์
จำง่ายๆครับ pro ก็เป็นเชื้อแบบมีชีวิตอยู่
อ่าค่ะ
นะถ้าเกิดมันไม่มีชีวิตแล้วก็โพสไป
อ่าค่ะ
แต่ถ้า pre ก็ยังเอ่อเหมือนกับของที่เป็นอาหารให้เขา
อ่า
คิดง่ายเหมือนพูดถึงต้นไม้กับปุ๋ย
ค่ะค่ะค่ะ
อะไรอย่างนี้แค่นั้นเองฮะ
ถ้าต้นไม้ก็จะเป็นโปร
ต้นไม้ก็เป็น
ถ้าปุ๋ยก็จะเป็นพรี
pro ใช่
ถ้าเกิดของที่ได้หลังจากที่ต้นไม้โตได้ปุ๋ยแล้วก็จะเป็นโพสไปอย่างเงี้ย
ก็เป็นโพสไป ครับ
อะไรมีประโยชน์กับร่างกาย แตกต่างกันไหมอาจารย์
อ่ะ ก่อนจะไปพูดถึงประโยชน์เนี่ยต้องคิดก่อนว่าเราต้องใช้มันก่อนหรือเปล่าเพราะมันเพราะมันคือการเติม
อ๋อต้องใช้ไหมใช่ไหมคะ
มันคือการเติมถูกไหมครับ
อ่าโดยโดยธรรมชาติเรามีอยู่แล้วไหมอาจารย์ทั้งสามตัว
ก่อนที่เราจะไปถาม มี มีใช่ร่างกายทุกของของเราทุกคนก็จะมีจุลินทรีย์เนี่ยอาศัยอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
เพราะนั้นก็จะมีเยอะมากมายหลักข้อที่หนึ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือมันมีเขาเรียก
อืม
diversity คือความหลากหลาย
ความหลากหลาย ค่ะ
แปลว่ามีสิ่งมีชีวิตหลายๆแบบแต่ละแบบมีจำนวนเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลักการเราคิดว่าถ้ามันมีความหลากหลายเยอะเนี่ยทั้งจำนวนแล้วก็ประเภทเนี่ยมันทำให้เข้าที่เข้าที่ไม่อยากใช้คำว่า
ค่ะ
balance นะ
อะฮะ
ใช้คำว่าเข้าที่หมายถึงว่าสมมุติถ้าเกิดมันมีเชื้อที่แบบไม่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 ดีกับมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
แต่ด้วยความที่มันเป็นเป็นความหลากหลายเนี่ย
ค่ะ
ผู้ร้ายก็ออกฤทธิ์ไม่ได้
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า ว่า ว่าเรา เราอยู่ในนิเวศวิทยาที่ดีแล้วหรือยังอะคะอาจารย์
เรามีวิธีตรวจได้นะครับ เราสามารถตรวจได้หลักๆเนี่ย
อ๋อ
ร่างกายทั้งร่างกายเรามีสามารถตรวจได้ทุกจุดเลยนะฮะ
อา
เราเก็บตัวอย่างจากอุจจาระก็ได้ เปลือกตาก็ได้ ในช่องปากก็ได้ จมูกก็ได้ช่องคลอดก็ได้ใช่ฮะ
เพื่อหาจุลินทรีย์เนี่ยเหรอคะ?
เพราะทุกที่มีจุลินทรีย์หมด ถ้าเรามองว่าร่างกายเราเหมือนเป็นประเทศไทย เราก็จะพบว่าอย่างสมมติว่าภาคใต้ก็จะเหมือนกับเราตรวจส่วนล่าง ภาคบนเราก็ตรวจส่วนหัว
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ส่วนเหนือ ก็ pattern จะไม่เหมือนกัน แต่ละตำแหน่งของร่างกายจะมี pattern ไม่เหมือนกัน
อา แต่มันจะมี
ถ้าเกิดว่า
แพตแพตเทิร์น ที่เป็นมาตรฐานไหมคะอาจารย์?
ไม่มีมาตรฐาน มีแต่คำว่า reference มันไม่ใช่
ไม่มีมาตรฐานด้วย
standard reference แต่เป็นแค่การอ้างอิง ว่าเราเคยมีข้อมูลไว้ไหม
อืม
ว่าถ้าเกิดว่าเป็นประชาชนประเทศนี้
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ปกติสุขภาพดี ตำแหน่งตรงนี้มักจะเจอเชื้อ pattern ไหน
เหมือนเป็นการเก็บสถิติ
ใช่ใช่เขาเรามีการพยายามทำฐานข้อมูลแบบนี้ของโลก
อ๋อ เออ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีมาตรฐานอะไรที่บอกว่า อวัยวะส่วนไหนควรจะมีจุลินทรีย์อะไรมากกว่ากันหรือว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ครับ
สายพันธุ์อะไรบ้าง
ใช่ครับคือมันจะแค่ว่าเห็น pattern เหมือนเราไปเที่ยวบ้านเพื่อนเนี่ยแล้วเห็นสวนของเพื่อนสวยจังเนี่ย
อยู่ในนั้นอืม ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องไปทำสวนเราเหมือนเขาเนี่ย
กำลังจะเรียนถามอาจารย์ต่อว่า เอ๊ะ จริง ๆ ถ้าอย่างงั้นแปลว่าจุลินทรีย์ของคนในแต่ละชาติแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนแม้กระทั่งวางตำแหน่งในร่างกายก็ไม่เหมือน
ก็ยังไม่เหมือนกันอ๋อ
ใช่ครับ
โอ้โฮ นี่มันแปลว่ามัน
ซับซ้อนมาก
มากเลย
มันเป็นการคิดแบบชีววิทยา ซึ่งมันจะไม่มีความแน่นอน
มันมีความหลากหลายมาก ๆเลย
ใช่
แล้วมันจะมีเยอะไหมคะสายพันธุ์ในตัวเราเนี่ย
เยอะครับความคือถ้าเกิดพูดถึงพวกจุลินทรีย์เนี่ย
เยอะแบบเป็น
เรามีองค์ความรู้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
โอ้
ที่เราคุยคุยกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
จนมีคนแบบตีพิมพ์วิจัยแล้ว บอกว่าเนี่ยที่คุณกำลังพูดถึงเชื้อแบคทีเรียกขอคงอที่ทำขายกันอยู่เนี่ย มันเป็นความรู้แค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะ
กะพีกเลยอืม
มันอาจจะมีเชื้อที่ดีกว่านั้นแต่อยู่ในแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เรายังความรู้ไม่ถึง
อา อ๋อ
เรายังค้นไม่เจอมัน อันนี้ผมทำไปตอนนั้นได้ทุนของประเทศมา สิบ ล้าน แล้วเราก็เก็บข้อมูลคนที่เรื่องไขมันตอนนั้นเราเน้น
อาค่ะไขมันในเลือดสูง
เราก็ไปเก็บข้อมูล
อย่างเงี้ยเหรอคะ?
อ่า ผมอย่างแบ่งเขาเรียกว่าผมแบ่งว่าเป็น สาม fatty space ก็คือในเลือดในตับในผิว
อาๆๆ อ๋อ สามส่วน
แล้วมันจะมีบางคนที่ไขมันเกินทั้งสาม บางคนเกินแค่บางที่ บางคนเกินแค่สองที่จากสาม
อือฮึ
แล้วเราก็มาเทียบว่าจุลินทรีย์ต่างกันหรือเปล่า แบบแบบไม่มีไขมันมีปัญหาเลยเลยเนี่ย
อาๆ
แล้วเขามีเชื้ออะไรที่มันเจ๋งๆมากกว่าคนคนที่เหลือ ทีนี้ก็เราก็ได้ข้อมูลตรงนี้มา แล้วเราก็เลยได้สายพันธุ์มา
ค่ะ
สามสิบเก้า สายพันธุ์เป็นของทีม ที่เราก็เดี๋ยวกำลังจะเอาขึ้นอย.ขึ้นทะเบียนใช่เป็นสายพันธุ์ของคนไทย
อ๋อ อ๋อเหรอคะ เป็นสายพันธุ์ที่ควรควรจะมีอยู่ในร่างกายเราไหม?
ไม่ใช่ควรฮะไม่ได้แปลว่ามันต้องมีนะฮะ คือหมายถึงว่าเป็นสายพันธุ์ที่เราค้นพบแล้วว่ามันไม่ได้มาทำร้ายเรามากมาย
อา อื
แล้วก็มีแนวโน้มเกิดประโยชน์มากกว่าโทษ
ม
แต่ไม่ได้บอกว่าเกิดประโยชน์
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
โอ๊ย อาจารย์นี่ยังบอกแบบเผื่อ เผื่อ เผื่อ เผื่อไว้หน่อยหนึ่งนะว่ามันเป็น
จริงๆ เพราะว่าอย่างยกยกตัวอย่างเชื้อที่เรากำลังทำหลักๆ ตอนนี้ชื่อ Lactobacillus
อา ที่อยู่ในนมเปรี้ยว
อ่า plan plantarum มันต้องดูว่า นามสกุลชื่อแล้วก็ชื่อเล่น
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นอย่างในนมอย่างในนมเปรี้ยวผมก็มีทำวิจัย survey เอาไว้ เราไปเอาไอ้นมเปรี้ยวโยเกิร์ต
ค่ะ ค่ะ
ที่ขายตามร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
ทราบไหมฮะว่ามีกี่ยี่ห้อเออ
โอ้โฮ เยอะมากนะ
ที่วันนั้นเราปีนั้นเรา survey ไปเราเราได้มา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ยี่ห้อ
อุ๊ยเยอะ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ยี่ห้อเนี่ยมาจาก สิบสี่ บริษัท
อ๋อเขาก็แตกแบรนด์ไป
แล้วก็จะมีประมาณ สาม ใน สี่ คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ในยี่ห้อนั้นเนี่ยจะมีจุลินทรีย์มากกว่าหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง สายพันธุ์
สายพันธุ์
แล้วเป็นจุลินทรีย์ดีไหมคะ ที่แบบอาจจะมีประโยชน์มากกว่าไหม?
ก็ ใช่ ก็จะมีกลุ่มหลักๆ จะเป็นกลุ่มแลคโตบาซิลัส
ค่ะ
แล้วก็จะมีสายกลุ่มตระกูลสเตปโตคอคคัส
อ้าว ซึ่งมันทำให้เกิด
ซึ่งเห็นไหมพอฟังเลยสเตปโตคอคคัสมันเป็นนาม
มันทำให้ท้องเสียเปล่า?
มันเป็นนามสกุลผู้ร้ายนี่นะ
เออ ใช่ไหมคะ?
แต่แต่ชื่อก็คือเทอร์โมฟิลุส
อะฮะ
thermo แปลว่าอุณหภูมิ philus แปลว่าชอบ
ค่ะ อ๋อ
คือกลายเป็นว่าตระกูลนี้แต่ชื่อนี้กลายเป็นดี
แล้วมัน มันจำเป็นต้องขึ้นอยู่กับปริมาณไหมอาจารย์ สมมุติว่าขึ้นกับสายพันธุ์แล้ว
โอ้มีอะไร มีมี
สอง ที่อาจารย์บอก สมมุติว่าในนมเปรี้ยวที่เราเจอ หนึ่งร้อยสี่สิบ แบรนด์เนี่ยมี สอง สายพันธุ์ที่เจอเป็นหลักใช่ไหมคะอาจารย์?
ไม่ไม่คือนมเปรี้ยว หนึ่งร้อยสี่สิบ แบรนด์เนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของ Product เนี่ยแม้จะมีมากกว่าหนึ่งสายพันธุ์
อ่า มากกว่า หนึ่ง สายพันธุ์ก็จะอยู่ในกลุ่ม
ครับ
สอง สายพันธุ์นี้
สองไม่มันจะมีสายพันธุ์อื่นอีก
อ๋อ มีสายพันธุ์อื่นอีกซึ่งก็เป็นประโยชน์
ใช่
ส่วนใหญ่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
เขาเขาขึ้นทะเบียนเป็นโปรไบโอติกส์
แล้วมันต้องขึ้นอยู่กับจำนวนไหม?
แปลว่าระบบกฎหมายถือว่าอันนี้จัดเป็นประโยชน์ละกันประโยชน์มากกว่าโทษ
นี้เป็นโปรไบโอติกแล้วอา อา ๆ ๆ แล้วมันต้องขึ้นกับปริมาณจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในแต่ละ หนึ่ง หนึ่ง portion ไหมคะ?
ในในกติกาของกระบวนกฎหมายเนี่ยไม่ได้มีประเด็นนั้น
อ
เขามีแต่ประเด็นืว่าขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์
ม
และเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเชื้อเนี่ยถ้าขึ้นทะเบียนเป็นแค่นม ก็ไม่ต้องไปพิสูจน์ว่ามีปริมาณเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดจะขึ้นทะเบียนเป็นอาหารเสริม
อ๋อ ค่ะ
เราก็ต้องระบุว่าอาหารเสริมนี้มีเชื้อที่มีชีวิตอย่างน้อยกี่ตัวกี่ตัว
อ๋อ อ้าว อย่างนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตเขาต้องระบุไหมคะอาจารย์?
ตอนเขาขึ้นทะเบียนเป็นนมก็อยู่ที่ประเทศต่างๆด้วย ว่าเขาจะจัดว่าผลิตภัณฑ์นี้ถือว่าเป็นอาหารเป็นอาหารเสริม
อืม
หรือว่าเป็นยาไปเลย
อืม
มันได้หมด
อืมขึ้นอยู่กับกฎระเบียบ
นมหรืออะไรก็ใช่คำว่านมมันเป็นชื่อของ something ที่มันก็คือ milk แต่ถามว่า milk นมเนี่ยจะไปขึ้นทะเบียนเป็นยาก็ยังมีคนทำนะ
อืมค่ะ อา
บางบางที่ก็จะมีการทำนมบางอย่างที่ใส่จุลินทรีย์บางอย่าง แล้วออกไปเพื่อจะไปรักษา cow milk allergy
อา
อ่าไปขึ้นทะเบียนเป็นยาว่าเป็นนมเป็นยาแบบที่เป็นนมเพื่อจะไปรักษาการที่แพ้นมวัว
ค่ะๆ อาๆ อ
เพราะฉะนั้นคุณมากินนมยี่ห้อนี้จะได้ไม่ไม่แพ้นมวัว
ืม ก็กลายเป็นยาไป
ใช่
อ๋อ โอ้โฮ นี่มันมีความซับซ้อนละเอียดมาก ๆ เลยนะคะยิ่งคุยไปยิ่งแบบละเอียดมาก
ครับ
ๆ เดี๋ยวพักครู่หนึ่งก็แล้วกัน แต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วล่ะว่า จริง ๆ แล้วในร่างกายของมนุษย์ในแต่ละเผ่าพันธุ์ หรือว่าในแต่ละคนก็อาจจะมีจุลินทรีย์พื้นฐานของตัวเองเนี่ยไม่เหมือนกัน อย่างนั้นเราจะดูแลตัวเองด้วยจุลินทรีย์ได้อย่างไร พักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาขอความรู้จากอาจารย์หมอกฤษณ์กันต่อค่ะ
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา